ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศของเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ช่วงนี้สวนของผมจากที่รกๆอยู่แล้วก็ รกมากยิ่งกว่าเดิมครับ เพราะว่า อยู่ในช่วงอิทธิพลของพายุถล่มครับ ตอนนี้ก็เป็นพายุ ดันมาดอนครับ ฝนตกแทบทุกวันครับช่วงนี้ มันก็เลยเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงครับในการเข้ามาทำสวนของผมครับ ส่วนมากแล้วก็จะตกช่วงเย็นครับ ช่วง หลังเลิกงานครับ พอถึงบ้านก็ หมดสิทธิ์ที่จะเข้าสวนครับ แต่ว่าพืชผักต่างๆที่ผมปลูกไว้ ก่อนที่ ฝนจะตกหนักก็ เริ่มทยอย ให้ผลผลิตครับ โดยเฉพาะแตงกวาตรงนี้ ผมก็เก็บกินจน จะโกรนไปแล้วครับ แต่ก็ยังทยอยออกมาเรื่อยๆครับ ลูกของแตงกวา ปลูกไว้ในถุงนี่แหละครับ <laughs> ดูแล้วน่าจะ เริ่มจะแก่ครับ เริ่มจะโรยครับ เพราะว่า อายุอานามก็น่าจะ จำไม่ได้แน่นอนครับ น่าจะ เกือบสองเดือนแล้วครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับ เพราะว่าผมไม่เคยจำอะไรเลย <laughs> เวลาปลูกพืชปลูกผัก นี่ครับ ลูกเล็กๆ ออกมาบานเลยแตงกวา ก็ช่วงนี้ก็ กินแทบทุกวันครับ วันไหนกินไม่ทันก็เก็บยัดตู้เย็นไว้ครับ แล้วก็ทยอย เอาออกมากินครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ ปลูกแตงกวางวดนี้ รอดมาได้ไม่มีไม่มีเน่าสักต้นครับ พริกหนุ่มตรงนี้ก็ เอาไป ทำผัดเปรี้ยวหวานกิน หลายรอบแล้วครับ ก็ยังไม่หมดครับ เก็บแช่ตู้เย็นไว้บานเลยครับ สวนหย่อมผมตรงนี้ก็ต้องทิ้งไว้ก่อนครับ เพราะว่า มันไม่สะดวกในการทำครับ แล้วก็ยังไม่มีไอเดียที่จะทำต่อไปครับว่าจะทำไปในรูปแบบไหนก็ได้แต่วางสุมๆต้นไม้ไว้ก่อนครับ <laughs> ให้เป็นที่อยู่อาศัยของหอยทาก งูเงี้ยวเขี้ยวขอครับ ครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงรับยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ